สวัสดีครับ ผมพลทหารธนาวุฒิศรีเหลืองนอก
กับผมพลทหารธงชัยแหวนเงิน
สวัสดีครับกับผมพลทหารพัฒนสนเภา
สวัสดีครับผมพลทหารภัทราวุฒิสุวิสาร
กับผมพลทหารธรรมนูญอนุเคราะห์
กับผมพลทหารนิติพันธ์ศรีชนะชัย
กับผมพลทหารธนกิจชาวเวียง
ใบแดงครับ
จับครับ
จับมาครับ
สมัครครับเพราะการที่ผมสมัครเป็นพลทหารสามารถต่อยอดให้ผมไปเป็นนายสิบง่ายกว่าคนอื่นครับ
สมัครครับ เพราะผมเห็นใน เฟซบุ๊ก เปิดรับสมัครทหารครับ
สมัครมาครับในการสมัครเป็นทหารเกณฑ์นะครับก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการลดระยะเวลาในการประจำการครับ
นึกไม่ออกเลยครับคิดว่าต้องเจอแต่แบบทุลักทุเลไปฝึกอย่างเดียวตากแดดดำอย่างนี้ครับ
ก็ผมก็ไปศึกษามาบ้างครับเกี่ยวกับ ถ้าติดใบแดงแล้วเป็นทหารเข้ามานี่ การใช้ชีวิต กิจวัตรประจำวันต้องทำอย่างไรบ้างครับผมก็เขาก็จะเล่าประมาณว่าตื่นเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลาครับฝึกไม่หนักมากครับผม
ก็มีการหาข้อมูลมาอยู่ครับว่า เข้ามามีการแบบว่าปฏิบัติตัวยังไงคนที่เข้ามาผลัดก่อนเรามีอยู่ครับ
อ๋อมีครับผมเพราะเพื่อนผมเข้าอยู่ผลัดหนึ่งครับผมผมก็สอบถามจากเพื่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างอะไร
ตามในความคิดผมเลยครับกับที่หาข้อมูลมาก็คือมันแตกต่างกันมากเลยครับที่ได้ยินมาก็คือค่อนข้างที่จะฝึกหนักแต่ความเป็นจริงแล้วก็ฝึกคือก็ฝึกปกติครับตามระยะเวลาที่เขากำหนดมาหนึ่งวันก็คือหกชั่วโมงครับ
ต่างกว่าที่คิดไว้มากเลยครับสถานที่ที่พักใหม่ห้องน้ำก็สะอาดครับผมกับข้าวก็อร่อยด้วยครับ สามารถอยู่ได้ครับแค่ต้องปรับตัวนิดหน่อยในเวลาต้องตื่นเวลาเรียกรวมอะไรอย่างนี้ครับ
วันที่เข้ามาวันแรกครับผมก็รู้สึกว่าแบบ กลัวๆนิดหน่อยครับว่าแบบสถานที่ต่างจากที่เคยอยู่ครับก็มาอยู่กับ รวมกับ คนที่ไม่ค่อยรู้จักครับก็แบบอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยเกี่ยวกับการอยู่ของผมครับ
แล้วพอเข้ามาเจอก็อาจจะมีเหมือนที่ฝึกบ้างแล้วก็ไม่เหมือนที่ฝึกบ้างครับการฝึกหนักช่วงแรกกลายเป็นฝึกเบาก่อนเบาไปหนัก ในส่วนอาหารนะครับอาหารเช้านะจะเป็นพวกกับสองอย่างครับแล้วก็โอวัลตินหนึ่งก็ข้าวหนึ่งครับส่วนมื้อเที่ยงจะเป็นของหวานแถมมาอีกหนึ่งครับแต่จะไม่มีน้ำให้พวกน้ำไปดื่มเองแล้วมื้อค่ำครับจะเป็นจะเป็นข้าวกับกับสองอย่างครับรสชาติอาหารอร่อยครับบางมื้อก็จะอร่อยมาก เอ่อที่กินข้าวใน โรงเลี้ยงมานะครับเมนูโปรดคือมัสมั่นไก่ครับ
ก็แตกต่างจากที่เราศึกษามาครับรู้สึกว่าการใช้ชีวิตช่วงแรกก็ต้องปรับตัวก่อนครับแต่ว่าพอหลังจาก พอหลังจากสักพักหนึ่งก็เริ่มปรับตัวได้ครับแล้วก็ปรับตัวตามเพื่อนก็อยู่ได้ครับเรื่องอาหารการกินนะครับของสำหรับตัวผมแล้วผมคิดว่าอาหารค่อนข้างที่จะครบหลักห้าหมู่นะครับเช่นพวกมีพวกลาบหมูมีพวกผักมีอาหารของหวานต่างๆนมโอวัลตินมีทุกเช้าครับ
ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองน่าปรับตัวนานกว่านี้ครับแต่พอมาอยู่จริงๆก็ปรับตัวง่ายครับเพราะพวกครูอะไรก็เป็นกันเองครับไม่ได้โหดเลยขนาด
ไม่ค่อยแตกต่างนะครับ เพราะผมเคยอยู่โรงเรียนประจำครับ ผมก็เลยไม่ว่าไม่ค่อยแตกต่างกับที่ผมเคยอยู่มาครับผมโรงเลี้ยงก็มีอาหารสองอย่างของหวานหนึ่งแล้วก็มีโอวัลตินด้วยครับตอนทุกเช้าครับ อยู่ได้สบายครับไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเลยครับ แค่ ก็มีคิดถึงบ้างครับผม มีให้คุยกับญาติอยู่ครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับผม
เริ่มเริ่มจะปรับสภาพได้แล้วครับ หลังที่อยู่มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ เริ่มมีเพื่อนใหม่เพื่อนแต่ละจังหวัดมาครับ ก็มีมีคิดถึงครับในช่วงเวลาที่ฝึกแล้วเหนื่อยครับ ในช่วงเหมือนตอนกลางคืนเวลาเราพัก แล้วเราก็นอนคิดไปเรื่อยว่าเราอยากจะกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ ก็อาหารการกินก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยครับ มีอาหารสองอย่างครับ แล้วก็มีอาหารของหวานด้วยครับ ของแต่ละวัน
ฝึกไม่หนักมากครับ ไม่ได้ทรมานเหมือนที่คิดครับผม มีฝึกท่ายืนตรงท่าจัดแถว หันซ้ายหันขวากลับหลังครับผม
ก็ฝึกก็จะมีระเบียบระเบียบพักครับ ท่ายืนตรง ขวาหันซ้ายหัน ฝึกเข้าแถว
ครับอยู่ได้ครับ ด้วยการฝึกที่ค่อนข้างเป็นระบบครับ แล้วก็การที่ครูฝึก คอยอยู่ดูแลอะไรด้วยครับ
ช่วงแรกก็จะมี การฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำความเคารพครับ เกี่ยวกับการฝึกระเบียบในการจัดแถว การฝึกเกี่ยวกับการหันซ้ายหันขวาครับ
คิดถึงที่บ้านมากครับ รอหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปหาแล้ว
ผมคิดถึงครอบครัวที่บ้านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมจะดูแลตัวเองไม่ได้ ผมมานี่ผมได้อะไรหลายอย่างมากๆเลยครับ ได้ดูแลตัวเองได้ศึกษาว่าการใช้ชีวิตเป็นยังไงการออกมาจากนอกบ้านนี้ครับคิดฮอดนะครับ
สุดท้ายนะครับ อยากฝากถึงครอบครัวว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าผมมาผมมาทำหน้าที่นี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดครับ
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ สบายดีกินข้าววันละสองถาดทุกวันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผม
ฝากถึงพ่อกับแม่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ อยู่นี่ผมก็สบายดีครับผมขอให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองก็พอครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
คืออยากอยากฝากถึงครอบครัวนะครับ คือไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมอยู่นี่ก็สบายดีครับ
ก็ฝากถึงครอบครัวนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับ อยู่นี่สบายดี เข้าใจว่าอยู่บ้านแล้วทำตัวเป็นห่วงบ้าน ส่วนสุขภาพก็ดูแลนะครับ เป็นห่วงหลายๆดูแลของดีๆเด้อทางนี้สบายดี
แต่สิ่งที่อยากจะบอกถึงทหารใหม่นะครับ การฝึกที่ค่ายมันไม่ได้หนักเหมือนที่คิดครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ การฝึกระบบใหม่เขา save ทุกอย่างไม่ให้ทุกคนแบบถูกทำร้ายเหมือนสมัยก่อนๆแล้วครับ
นะครับฝากถึงผลัดต่อไปนะครับที่มาทหารไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าที่นี่การคัดกรองคนการฝึกซ้อมตากแดดก็จะมีเวลาจำกัดครับดัชนีความร้อนเวลาตามมากหรือน้อยแต่ละแต่วันสามสิบนาทีบ้างแล้วก็จะเป็นเวลาพักต่อวันครับ
ก็ สำหรับผลัดต่อไปนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการกินนะครับ อาหารที่นี่ดีมากกับข้าวได้เยอะ ตัดภาพไปเลยครับที่ว่าจะมีแต่น้ำซุปหรือว่ามีข้าวนิดหน่อยครับผมการกินดีมากครับ อร่อยมากเลยครับ แล้วก็เรื่องการฝึกหรือว่าการนอนอะไรอย่างนี้ เขาปรับระบบใหม่แล้ว การฝึกเขาก็ฝึกเบาลง แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่ ๆ ด้วย
ฝากถึงน้องๆผลัดหน้านะครับ ถ้าจะสมัครไม่ต้องกังวลนะครับ คนที่สมัครสามารถเลือกลงที่ใกล้บ้านได้ครับ และถ้าใครต่อในสิบครับ ที่นี่จะมีการเก็บตัวเพื่อติวในการสอบในสิบให้มีข้อมูลในการไปสอบครับผม
ฝากถึงน้องๆที่จะมาผลัดหนึ่งทับหกเจ็ดนะครับ ที่นี่บรรยากาศตอนเย็นก็ ไม่มีเครียดครับ มีการออกกำลังกายก่อนไปกินข้าวครับทำกิจกรรมต่างๆ ชีวิตความเป็นอยู่ของทหารนะครับ ไม่ได้ลำบากไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อนนะครับ อยากเชิญชวนน้องๆลองมาสมัครเป็นทหารออนไลน์ดูนะครับ
การฝึกการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนในที่ทุกคนหาในอินเทอร์เน็ตมาครับบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมากครับแล้วก็มีทั้งมีเงินเดือนมีทุกอย่างพร้อมครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะสมัครมาเป็นทหารกองเกินนะครับได้ที่ช่องทางออนไลน์ได้นะครับตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ครับ
อย่างตัวผมก็สมัครเข้ามานะครับโดยช่องทางโดยตรงทางที่อำเภอนะครับก็ในส่วนที่ผมสมัครมาคือใช้ในการลดหย่อนระยะเวลาในการประจำการของพลทหารนะครับตอนนี้ก็จะมีการฝึกปฐมพยาบาลให้แก่ทหารใหม่ได้รับรู้ครับเผื่อเพื่อนเป็นลมมาหรือเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็สามารถดูแลเพื่อนได้ครับ